ตอนที่ 63 ใบหน้าที่แท้จริง หลังจากที่หานลี่เดินวนอยู่หลายรอบ ในที่สุดเขาก็หยุดฝีเท้าลง ควรทำตามข้อแลกเปลี่ยนนี้ หรือว่ารอจนกว่าจะถอนพิษไม่ได้ ค่อยตัดสินใจแล้วกันสุดท้ายเขาทำได้เพียงคิดเช่นนี้อย่างจนใจ จากนั้นเขาก็มองไปยังชายร่างใหญ่ด้านนอกแล้วคิดถึงคำพูดแปลกๆท้ายจดหมายในใจเกิดความอยากรู้เขาเตรียมพร้อมที่จะลองใช้วิธีควบคุมชายร่างใหญ่นี้ หานลี่ก้มตัวลงหยิบระฆังเล็กๆที่ทำจากทองเหลืองขึ้นมาจากกองสิ่งของระฆังนี้ขนาดไม่ใหญ่ใช้ฝ่ามือหนึ่งถือขึ้นมาได้พอดีเพียงแต่ทำขึ้นอย่างประณีตสัดส่วนเข้ากันอย่างเหมาะเจาะแค่ดูก็รู้เลยว่าทำจากช่างฝีมือดีสิ่งเดียวที่แตกต่างจากระฆังทั่วไปคือผนังระฆังปรากฏรอยเลือดจางๆติดอยู่ดูสะดุดตาอย่างเห็นได้ชัด หานลี่เพ่งมองไปยังของวิเศษที่เรียกว่าระฆังดึงวิญญาณอย่างละเอียดเขาดูความร้ายกาจของมันไม่ออกเลยจริงๆตามที่เขียนในจดหมายของสิ่งนี้สามารถควบคุมตัวประหลาดที่น่ากลัวอย่างชายร่างใหญ่นี้ได้ช่างน่ามหัศจรรย์เสียจริง มือซ้ายของหานลี่ถือระฆังไว้ส่วนมือขวาก็คว้ากริชขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเดินออกจากถ้ำอย่างระวังตัวเขาเข้าไปใกล้ชายร่างใหญ่นั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อเข้าไปจนห่างจากชายร่างใหญ่ประมาณไม่กี่เมตรหานลี่ก็หยุดฝีเท้าลงเขาไม่ต้องการจะเข้าใกล้มากกว่านี้เพื่อให้ตัวเองรับมือได้ทัน เวลานี้แผ่นหลังของชายร่างใหญ่ยืนตรงอยู่ตรงหน้าของหานลี่ กริ๊ง เสียงดังก้องมากจากระฆังตอนนี้หานลี่ได้ใช้กริชตีเข้าไปที่ระฆังทองเหลืองจนส่งเสียงดังออกมา หานลี่ขมวดคิ้วเสียงนี้เหมือนจะไม่แตกต่างกับเสียงระฆังทั่วไปแค่นี้ก็ควบคุมชายร่างใหญ่ได้ ในใจของเขาสั่นไหวเล็กน้อยเขาค่อยๆย่อตัวต่ำลงเตรียมตัวหากมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็จะรีบหนีเข้าไปในถ้ำเมื่อได้ยินเสียงระฆังไหล่ของชายร่างใหญ่ก็ขยับเล็กน้อยเหมือนจะตอบสนองกลับมาหานลี่ก็รู้สึกดีใจจึงรีบหยิบขึ้นมาเคาะต่ออีกหลายครั้ง กริ๊ง กริ๊งเสียงระฆังดังขึ้นอย่างต่อเนื่องและร่างกายของชายร่างใหญ่ก็เอ็นเอียงไปมาตามไปด้วยท้ายสุดฝีเท้าของเขาก็ดูจะหนักขึ้นร่างกายก็พยุงไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ในที่สุดก็ล้มลงไปกองอยู่บนพื้นไม่รับรู้อะไรอีก ร่างอันใหญ่โตของชายร่างใหญ่ที่สัมผัสเข้ากับพื้นที่แห้งแล้งทำให้ฝุ่นลอยตลบอยู่ไม่น้อยส่วนหานลี่ที่ไม่ทันได้เตรียมตัวก็สำลักจนจามไปหลายครั้งดูน่าอับอายเสียเหลือเกิน แต่ว่าเวลานี้หานลี่ไม่มีเวลาสนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เขารีบพุ่งเข้าไปทับบนร่างของชายร่างใหญ่ยื่นมือออกไปดึงผ้าคลุมออกจากศีรษะเขาเผยใบหน้าบวมเป่งที่ให้ความรู้สึกหวาดกลัวเข้ากระดูกทำให้หานลี่ตกตะลึงเมื่อได้เห็น หานลี่อดทนต่อความรู้สึกไม่สบายใจไม่กล้าที่จะมองต่อไปอีกเขารีบเอากริชกรีดเข้าไปบนข้อมือของตัวเองเบาๆและปล่อยให้เลือดสดๆไหลออกมาก่อนที่จะหยดลงบนใบหน้าของชายร่างใหญ่จนกระทั่งใบหน้านั้นเต็มไปด้วยเลือดหานลี่ถึงได้กดบาดแผลลงเขารีบหาผ้าสะอาดออกมาจากตัวอย่างรวดเร็วและมัดมันลงบนบาดแผลเพื่อห้ามเลือดไม่ให้ไหลจากนั้นก็ยืนดูปฏิกิริยาของชายร่างใหญ่อยู่เงียบๆเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นคาดไม่ถึงเลยว่าเลือดมากมายขนาดนั้นค่อยๆซึมเข้าไปในผิวหน้าของชายร่างใหญ่จนไม่เหลือเลยสักหยดทำให้หานลี่ที่มองดูอยู่ถึงกับตกตะลึงจนแม้เขาใช้นิ้วกดลงบาดแผลให้เลือดไหลทะลักออกมาก็ไม่ได้สติ หลังจากที่เลือดถูกดูดซึมเข้าไปจนหมดชายร่างใหญ่ก็ลืมตาทั้งสองขึ้นค่อยๆลุกขึ้นยืนสีหน้าของเขาแสดงออกว่าไม่ค่อยพูดในตาทั้งสองไร้วิญญาณไม่มีความรู้สึกใดเล็ดลอดออกมา ทว่าเมื่อศีรษะของชายร่างใหญ่หันมาและสายตาประสานเข้ากับแววตาของหานลี่หานลี่ก็รู้สึกว่าหัวของเขาอื้อเล็กน้อยความรู้สึกแปลกๆที่ทั้งแปลกหน้าและคุ้นเคยเกิดขึ้นในใจเขาเหมือนว่าในส่วนลึกของจิตใจมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา สิ่งนี้เหมือนสุนัขที่เลี้ยงจนเคยชินกำลังวิ่งวนรอบหานลี่ร้องเรียกอย่างอาลัยอาวรณ์ไม่หยุด หานลี่ตะลึงงันทว่าทันทีหลังจากนั้นก็นิ่งสงบเป็นเพราะเขาเห็นใบหน้าของชายร่างใหญ่ที่เปลี่ยนจากแข็งทื่อเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อฟังทำให้หานลี่มีความรู้สึกเหมือนกำความเป็นตายของอีกฝ่ายในมือดูน่าประหลาดเป็นอย่างยิ่ง หานลี่กดความรู้สึกดีใจไว้ลองออกคำสั่งกับชายร่างใหญ่ด้วยเสียงทุ้ม ไปทำลายประตูถ้ำนั่นให้ข้า ชายร่างใหญ่ไม่เอ่ยคำใดเดินก้าวขาพรวดพราดไปยังหน้าประตูถ้ำยกหมัดที่ประสานมือไว้ด้วยกันขึ้นสูงไม่กี่ครั้งก็สามารถทุบมันจนแตกเป็นผงได้ราวกับใช้ค้อนใหญ่ทุบลงไป จากนั้นก็หมุนกลับมาราวกับลมที่บ้าคลั่งและยืนข้างหานลี่เพื่อรอรับคำสั่งข้อต่อไป หานลี่ที่ไม่รู้สึกยินดียินร้ายมาโดยตลอดอดที่จะดีใจจนหุบยิ้มไม่ได้เวลานี้มีสมุนที่มีพละกำลังคอยรับคำสั่งตลอดเวลาต่อไปถ้ามีอันตรายทั่วไปก็ไม่ต้องพูดถึง หานลี่ด้านหนึ่งก็คิดถึงชีวิตอันแสนงดงามที่เกิดขึ้นอย่างตื่นเต้นอีกด้านหนึ่งก็ใช้สายตาที่อบอุ่นมองไปยังร่างของชายร่างใหญ่ เวลานี้ยิ่งเขามองไปที่ชายร่างใหญ่ก็ยิ่งรู้สึกพอใจเดิมรู้สึกว่าหน้าตาดูอัปลักษณ์ตอนนี้กลับรู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษถึงขนาดยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกคุ้นตา คุ้นตา หานลี่ตกใจกับความรู้สึกในใจตนเองพร้อมทั้งตกตะลึง กับหน้าตาอัปลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเขาจะรู้สึกคุ้นตาได้อย่างไรกัน ด้วยความสงสัยหานลี่เริ่มสังเกตใบหน้าของชายร่างใหญ่อย่างละเอียดหวังที่จะหาสาเหตุนั้นพบ หานลี่ค่อยๆพบว่าหากนำอวัยวะบนใบหน้าที่พองบวมของชายร่างใหญ่กลับคืนสู่สภาพเดิม ทุกส่วนหดเล็กลงแล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วล่ะก็จริงๆใบหน้านี้ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดและเป็นใบหน้าที่ดูไม่มีเล่ห์เหลี่ยมซึ่งเป็นใบหน้าที่หานลี่คุ้นเคยเป็นอย่างดี สีหน้าของหานลี่เริ่มซีดเขานิ่งเงียบไปหลายขณะก่อนที่จะยืดฝ่ามือทั้งสองออกไปสัมผัสกับใบหน้าของชายร่างใหญ่อย่างเบามือ พี่จางนั่นพี่จริงๆหรือ เสียงที่เขาพูดทุ้มลึกมากแสดงออกว่าจิตใจสงบนิ่ง ใบหน้าที่ประกอบเข้าใหม่ของคนคนนี้กับจางเถี่ย เพื่อนสนิทที่หายสาบสูญไปหลายปีช่างดูละไม้คล้ายคลึงเมื่อเชื่อมเข้ากับคำพูดแปลกๆที่ท่านหมอม่อเขียนไว้ท้ายสุดในใจของหานลี่ก็มั่นใจว่าชายร่างใหญ่ต้องเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับจางเถี่ยอย่างแน่นอน หรือว่าจะเป็นตามที่จดหมายบอกไว้ชายร่างใหญ่ตรงหน้าเป็นเพียงแค่เปลือกนอกของจางเถี่ยวิญญาณได้จากไปนานแล้วทว่าทำไมร่างกายถึงได้เปลี่ยนเป็นสูงใหญ่น่าหวาดกลัวขนาดนี้กัน
ติดตามต่อได้ที่ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR code ท้ายคลิปเท่านั้น